สัญญาณว่าชีวิตนี้ยังไงคุณก็เกิดมาเพื่อเป็นคนร่ำรวย สวัสดีค่ะครูจีน่าค่ะ สัญญาณที่จะบ่งบอกว่าชีวิตนี้ของคุณน่ะยังไงคุณก็รวยแน่นอน สัญญาณที่หนึ่งคือคุณจะต้องเป็นคนที่รักตัวเองเป็น เพราะการที่คุณรักตัวเองเป็นน่ะคุณจะสามารถเติมเต็ม เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองเป็นและให้ความรักกับตัวเอง 100% ความรักนี้จะเปลี่ยนสิ่งที่คุณมีคุณรักตัวเองเป็นคุณรักตัวเองแบบไหนคุณรักตัวเองทั้งภายในและภายนอกภายในของคุณคุณให้สิ่งดีๆด้วยอะไรด้วยการเรียนรู้สิ่งที่จะพัฒนาคุณให้คุณเติบโตขึ้นและรู้จักว่าตัวเองต้องการอะไร มนุษย์เราทุกคนเกิดมาสิ่งที่ต้องการก็คือเจริญเติบโตดังนั้นเจริญเติบโตคุณจะต้องทำให้มันเติบโตทั้งภายนอกและภายในทั้งทักษะและจิตวิญญาณภายในก็คือจิตวิญญาณหรือสมองของเรานั่นเองทำยังไงให้สมองของเราเติบโตสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องทำให้ภายในของคุณเติบโตเมื่อภายในของคุณเติบโตภายนอกของคุณจะโตโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน ภายในของเราก็คือสมองของเราจิตวิญญาณของเราจิตใจของเรา เราจะหล่อเลี้ยงสิ่งเหล่านี้ด้วยอะไรสิ่งเหล่านี้ต้องการการหล่อเลี้ยงด้วยความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่พัฒนาความรู้ที่เอาไปพัฒนาให้ตัวเองเติบโตและสิ่งดีๆที่จะทำให้เรามีความรู้มากขึ้นสิ่งเหล่านี้คืออาหารวิเศษที่จะพัฒนาให้เราเติบโตจากภายใน ดังนั้นรู้จักเลือกสิ่งที่คุณจะเสพเข้าไปรู้จักเลือกสิ่งที่คุณจะเก็บเข้าไปอยู่ในแฟ้มข้อมูลรู้จักเลือกสิ่งที่คุณจะเอาเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกสำรวจดูว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันทำให้คุณเจริญเติบโตไหมเพ่งไปที่ภายในมันทำให้ความรู้ของคุณเติบโตขึ้นไหมมันทำให้ความสามารถของคุณขยายขึ้นไหมมันทำให้สายตาของคุณมองโลกได้ชัดขึ้นไหมมันทำให้ชีวิตของคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นไหม นี่คือสิ่งที่จะไปหล่อเลี้ยงภายในของคุณภายในของคุณเติบโตภายนอกของคุณก็จะเติบโตตามเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเสพเข้าไปสิ่งที่คุณรับรู้เข้ามากลั่นกรองสิ่งเหล่านั้นก่อนว่ามันช่วยให้ฉันเจริญเติบโตและช่วยให้ฉันเข้าใกล้เป้าหมายที่ฉันตั้งไว้ช่วยให้ฉันเข้าใกล้จุดที่ฉันอยากจะไปถึงไหม